ฮะ ไอศครีมเป็นของฉันทั้งหมด <laughs>
อืม
เธอหนีไปไม่ได้ง่ายๆหรอกนะวิกกี้ จริงเหรอ แล้วใครจะหยุดฉันล่ะ
ฮะ
ฮะ
เออ
เกมมันจบแล้ววิกกี้ แบทฟลายมาจัดการเธอแล้ว
นายแน่ใจเหรอ
ว้า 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 ยา
วิ่งพวกเราวิ่ง
เราต้องการให้ช่วย จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม จอนนี่ นี่แคทที่ช่วยที วิกกี้กำลังก่อกวนที่ร้านฉันและแบทฟลายก็ช่วยเธอด้วย เดี๋ยว อะไรนะ เธอพูดถึงเรื่องอะไรนะ ฉันบอกว่าแบทฟลายมาโฉบเอาบ๊อบไปทิ้งไว้บนหลังคา นี่มันหายนะชัดๆ
ว้า
ไม่ต้องห่วงเคที่ฉันจะส่งคนไปช่วยและหาความจริงของเรื่องนี้
ไงจอนนี่
เฮ้ยจอนนี่
แบทฟลายเกิดอะไรขึ้น เคที่เพิ่งโทรมาบอกว่าเธอกำลังช่วยวิกกี้ทำแผนชั่วอยู่อะ
ฉันเนี่ยนะ ไม่จริงนะจอนนี่ เดี๋ยวฉันจะไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันเชื่อเธอแต่คราวนี้ไม่ให้เธอไปตัวเดียวนะ มันอาจจะเป็นกับดัก เพราะงั้นให้แทร็คโคไดไปช่วยเธอด้วย
โอ้ไม่เอานะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงพ่อหนุ่มจอนนี่ฉันจะเป็นเงาตามตัวเธอเลยล่ะ
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงบ๊อบ ฉันจะพานายลงมาเอง
ดูสิว่าใครมาถ้าไม่ใช่พวกแอนิม่าโง่เง่า
มันจบแล้ววิกกี้เราไม่ปล่อยให้เธอหนีไปหรอก
โอ้นายต้องยอมแน่รอดูแล้วกัน ฮะ ฮะ
อะไรเนี่ย
นั่นมันโคลนนี่ วิกกี้สร้างโคลนขึ้นมา bye bye พวกแอนิม่าโง่เง่า
แทร็คโคไดดูแลโคลนของนายซะ ฉันจัดการของฉันเอง
เอาละสุดหล่อมาบันเทิงกันหน่อย โอ้โหใจเย็นสิเพื่อน ไม่เลว สำหรับตัวปลอมอ่ะ เออ เอ้า โอเคที่เรโน ฉันใช้ตัวช่วยได้นะรู้ไหม
เออ
ไม่เอานะนายก็รู้ว่าฉันคือไทรโคไดตัวจริงอะ
อ่ะ
ให้โซซี่
อะไรนะ โอเค โอเค จำฉันที่ช่วยนายจากสายดูได้ไหมเรโน ไม่เอานะถ้าไม่ใช่เพราะปากกลัวสุดเจ๋งของฉันละก็นายยังอยู่ที่นั่นอยู่เลย
โอเคเขาคือตัวจริง
คงไม่มีโคลนตัวไหนบ้าเท่าอะนะ
มันน่าจะลำบากแล้วล่ะเพื่อน
ให้ตายสองคนนั้นไปไหนนะ
ทางนี้ต่างหากพวกแอนิมาทึม ฮะ
ฉวยโอกาสตอนที่ฉันเผลอสินะ
ไม่จำเป็นหรอกนะ
อ่ะ ฟิลหวาดเสียวนั่นเนี่ย ฮะ ว้าว
ถึงเวลากลับฐานแล้วค้างคาวน้อย
จะจัดการเธอฉันต้องมีอย่างอื่นด้วย
แบทฟลายเธอรู้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แล้วจอนนี่วิกกี้ทำโคลนขึ้นมาเพื่อหลอกทุกคนฉันกำลังสู้กับเธออยู่แต่ฉันต้องการพลังเพิ่ม
หาเพิ่มพลังเหรอ ได้สิแบทฟลายเตรียมตัวรับพลังเพิ่มได้เลย
ว้าวเทอร์โบอันนี้อย่างเจ๋ง
ไม่มีทางใหญ่ค้างคาวโง่นั่นมาอีกแล้วหันกลับไปยิงบูมแมรงเลยโคลนของฉันไปจัดการเธอให้มันจบจบ ว้าว หอ
ตาฉันละ
เธอพลาดแล้วอนิมาขี้แพ้ <laughs> หอ โอ้ไม่
โอ้ยนั่นน่าจะเจ็บนะ อย่ามาแหยมกับค้างคาวนะจ๊ะ มาเร็วสาวๆจะเป็นเที่ยวบินที่รุนแรงหน่อยนะไปดูกันว่าแทร็กโคไดเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย <laughs> จำไว้ตัวปลอมไม่มีใครจะเถื่อนดิบไปกว่าคล็อกโคได้แล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเธอ
ด้วยความยินดี
เออ ฉันหวังว่าแบทฟลายจะจัดการแฝดปีศาจของเธอได้แล้วเหมือนกันนะ
แน่นอน นายคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ
แบตตี้เธอทำได้
และดูซิว่าฉันพาใครมาด้วย
โอ้เย่ฮู้เธอสมควรโดนแล้วที่มาอยู่กับหน้าสวยๆหล่อๆของพวกเราอ่ะยายโง่เอ้ย
<laughs>
โอ้
โอ้
ฟองพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ฮะ ฮะฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ฉันจะออกจากฟองนี้ยังไงล่ะ
จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่ นี่บ๊อบนะ ฉันติดอยู่ในฟองสบู่ประหลาดเพราะไปจับโดนมัน แล้วทั้งเมืองก็มีฟองเต็มไปหมด ทุกคนจะโดนขังนะ
ไม่ต้องห่วงบ๊อบกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
ไทเกียแบทฟลายฉันมีภารกิจจะให้
ฮูเร่ภารกิจล่ะ
บอกมาเลยหัวหน้า
มีฟองสบู่อยู่เต็มเมืองไปหมดและบ๊อบกับคนอื่นก็ติดอยู่ในฟองนั่น พวกเธอต้องไปจัดการมันแต่ห้ามสัมผัสมันนะ เรื่องนี้สำคัญมาก ห้ามสัมผัสโดนมันเด็ดขาด เข้าใจไหม
ไม่มีปัญหาจอนนี่
รับทราบ
โอเคเพื่อนไม่มีเวลามากแล้ว
จอนนี่พูดถูกฟองเต็มเลย ว้าว
แต่ฉันไม่เห็นบ๊อบเลยนะ เลียจะทำแบบนั้นนะ
ฮะ
เราต้องช่วยพวกเขาแล้ว
ไม่
นี่จะทำอะไรอ่ะ
จอนนี่บอกว่าอย่าแตะฟองสบู่ไง
โอ้ใช่ ฉันผิดเอง
เราต้องหาทางระเบิดฟองสบู่โดยไม่สัมผัสมัน
แต่จะทำยังไงอ่ะ
เคลียร์พื้นที่หน่อยพ่อแมวเหมียวถึงเวลาโชว์แล้ว ฮะ
ฮะ นี่คือไอเดียของเธอเหรอ
คิดอะไรได้ดีกว่านี้ไหมล่ะเพราะคนฉลาดหืม
ลม
โอ้โอ
โอเค มาระวังกันให้มากๆเลยนะ
ก็เรื่องนั้น
ฮะ
โทษทีนะเพื่อน
โอ้ให้ตาย ฉันต้องหาทางจัดการสบู่บ้าพวกนี้ด้วยตัวเองแล้วอะ
ฉันนี่มันอัจฉริยะ <laughs> การทดลองสบู่ใหม่นี่สำเร็จอย่างสวยงามจริงๆ และเพราะเข็มอะตอมนี่ทำให้มีแค่ฉันคนเดียวที่ทำให้มันแตกได้ พวกเธอได้ยินถึงไหนเหรอ
อืม
โอ้ไม่ว้า
ลุยเลยไทเกียนายทำได้
จอนนี่ วิกกี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังฟองสบู่นี่ และเธอมีสิ่งเดียวที่ทำให้มันแตกได้ ฉันต้องไปจับเธอ
จัดไปไทเกียถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
ไปกัน ย่า มันจบแล้วล่ะวิกกี้
ว้า
โบเชะ ไม่เอาหน้าอย่าเป็นงี้ดิเรามีสบู่ที่ต้องระเบิดเต็มเลยนะ ฮ่า ว้า อาฮ่า
เฮ้ย ว้า
โอเค ฉันต้องเล็งดีๆ
ฟิล
อย่างเป๊ะ
ขอบคุณนะไทเกียนายเยี่ยมมาก
ใครก็ชมไปแบทฟลาย
ภารกิจเราเสร็จแล้ว
ฉันรู้สึกว่าเราลืมอะไรบางอย่างนะ
เมื่อไหร่พวกเขาจะมาเนี่ยฉันโทรเรียกไปนานแล้วนะ
ว้าว
แผ่นดินไหวนี่ทำป่วนไปหมดเลยเราต้องจัดการมันโดยด่วนแล้ว
ดีมากบูแลนซ์นายมาเร็วดีมาก
เตรียมพร้อมโจ ฉันพาคนไข้มาแล้ว
ทุกคนเราต้องช่วยบ๊อบนะเกิดอะไรขึ้นหรอเคที่ฉันกำลังไปส่งอาหารที่ไซต์ก่อสร้างเกิดแผ่นดินไหวพอดีแล้วบ๊อบก็ติดอยู่ด้านบนสุดของตึก ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันโทรหากำลังเสริมแล้ว โจ เธอเป็นอะไรไหม แผ่นดินไหวเมื่อกี้แรงมากเลย จอนนี่ช่วยที บ๊อบติดอยู่บนไซต์ก่อสร้าง แล้วเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ ฉันไปไม่ได้เพราะต้องดูแลคนไข้ จัดไป ฉันจะส่งทีมช่วยเหลือไปนะ ขอบใจจอนนี่ บูแลนจะรอที่นั่นนะ
ไงจอนนี่
เพื่อน เรามีภารกิจใหม่ ไปที่ไซต์ก่อสร้างและช่วยบูแลนซ์พาบ๊อบออกมาที
ได้เลยหัวหน้า จัดไปจอนนี่
ไงเพื่อน ขอบใจที่มาช่วยนะ
ไงบูลัน
สถานการณ์เป็นไงบ้าง บ๊อบติดอยู่บนชั้นสุดของไซต์ก่อสร้าง และฉันคิดว่าเขาจะรับบาดเจ็บนะ นายช่วยเขาลงมาได้ไหม
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฉันจัดการเอง ไต่บันไดบ๊อบ
โอเค
ค่อยๆ ลงมานะ
โอ้ไม่
ไม่
ได้ละ
นายเป็นอะไรไหมบ๊อบ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ขอบใจนะทุกคน
ฉันคิดว่างานเราเสร็จแล้วล่ะวิลส์อะไรนะ
โอเคโจ ฉันจะบอกพวกเขา เพื่อน เรามีปัญหาใหม่งอกแล้ว ดูเหมือนว่าไรโนทรัคจะโดนกระแทกที่หัวในขณะที่แผ่นดินไหว และเขาสูญเสียการควบคุมไปหมดแล้ว เขาป่วนไปทั่วศาลาเมืองเลยตอนเนี้ย ฉันจะพาบ๊อบไปโรงพยาบาล ฝากนายดูแลไรโนทีนะ
ฉันคงรีบสรุปเรื่องเกินไปอ่ะ โอ้ มาเร็ว หยุดเขาก่อนที่เขาจะทำลายทุกอย่างเป็นชิ้นๆน่ะ เขา เร็ว ไป เราตามเขาไม่ทันแน่แบบเนี้ยฉันจะโทรหาความช่วยเหลือ จอนนี่ เราต้องหยุดไรโนทรัคและพาเขาไปโรงพยาบาล แต่ฉันตามเขาไม่ทันเลย ฉันต้องเร็วกว่านี้และก็แรงกว่านี้
ได้เลยไทเกียร์เตรียมตัวเพิ่มพลังเลย
ใช่ ต้องแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ โทษนะเพื่อน ฉันไม่มีทางเลือกอะ มาดูซิว่านายจะวิ่งได้เร็วอยู่ไหม โอเค ฉันไม่ได้คิดเผื่อเรื่องนี้ไว้ หยุดเดี๋ยวนี้ ว้าว เยี่ยมมากไทเกียฮะไม่เลวใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ พานายไปโรงพยาบาลกันดีกว่าพี่เบิ้ม
ขอบใจมากเพื่อน วันนี้ทำดีมาก
ไม่เป็นไรโจ เรายินดีช่วย
พวกนายหายดีแล้วเพื่อนๆ
<laughs>
ว้า
ว้าว อมยิ้มน่ากินมากเลย
ว
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันเอามาให้แล้ว
<laughs> ว้าว เราน่าจะมาช่วยคุณหมอให้บ่อยกว่านี้นะ <laughs> วู้ฮู้ เย้ วู้ฮู้ฝึกความเร็วนี่สนุกสุดๆเลย อ้า ฮะ ฮะ ฮะ
หอ ไงไทเกียทุกอย่างโอเคไหม
จอห์นนี่ช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ในทะเลทรายฉันกลัวว่าจะมีหินตกมาใส่ฉันน่ะ
แย่ละเราต้องจัดการด่วนเลย
ไงจอห์นนี่
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์วิลเลฟเฟนไทเกียกำลังตกอยู่ในอันตรายไปที่ทะเลทรายแล้วช่วยเขาซะ
ได้เลย
เราดูแลเขาเอง
ฉันหาเขาไม่เจอเลยอะ ผมไม่อยากไปโรงเรียนครับแม่
นายได้ยินอะไรไหม
หนวดดูดีมากเลยจอนนี่ มันเหมาะกับนายมาก
เขาอยู่นั่น
เพื่อนที่น่าสงสารเห็นต้องตกมากระแทกหัวเขาแน่
สุขสันต์วันเกิดท่านประธานาธิบดี
ต้องกระแทกแรงแน่
มาเถอะวิลโลเฟนเราเอาอยู่
เออ
ย่า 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 ย่าฮ่าฮ่าฮ่า อี อ่า
เออ
โอเคมาลองก้อนใหญ่ก่อน มันหนักไปอ่ะ
ถ้าเราทำให้มันแตกได้นะ
วิว นายคืออัจฉริยะ
ฉันเหรอ
บิลดูเซอร์ ไทเกียเป็นไงบ้าง
เขามึนหัวนิดหน่อยแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุด เขายังติดอยู่ในก้อนหินใหญ่มากจอนนี่ฉันต้องทำให้มันแตก
เอาละฉันจะเปิดโหมดเพิ่มพลังและเรียกบูแลนซ์ไปด้วย เขาจะได้ไปตรวจอาการ จัดเลย
มาเจาะกันเลย
ฉันจะดึงเขาออกมานะ
มาเร็ว
ดีมากบิล
ใช่แต่เพื่อนเราดูไม่ค่อยดีเลยอะ
ฮะ กล้าดียังไงครับท่าน อะไรน่ะ
ลูลันส์
เขาจะทำให้ไทเกียกลับมาเป็นปกติได้
โอ้ไม่เอานะ
เขาด้วยเหรอ
พร้อมแล้ว เรือกำลังจะแล่นออกจากฝั่ง
<laughs>